สวัสดีครับ พี่น้องชาววัยรุ่นดูใบ วันนี้มาอัปเดตต้นกระท่อมเสียบยอด กระท่อมตอยักษ์ ที่เราชำน้ำเมื่อ 1 เดือนกว่าที่แล้วนะครับ ตอนนี้ยอดโตสมบูรณ์ เต็มต้นแล้วครับ ต้นนี้เสียบไว้2สายพันธุ์นะครับ มีพันธุ์เหรียญทองลูกครึ่งแตงกวา จากต้นใหญ่ของเรา และยอดหางกั้ง จากอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาครับ ใบเขียวสดครับผม เดี๋ยวมารอติดตามกันต่อไปนะครับ ต้นนี้อนาคตน่าจะลงดินครับผม ถ้าใบดกกว่านี้คงจะเป็นทรงพุ่มสวยมากครับ ใบมันๆหนาๆเลยครับต้นนี้ หางกั้งด้วยครับผม วัยรุ่นดูใบสวัสดีครับ